อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้
ร้องด้วยสิร้องด้วยสิ อ่ะรอจี้รอจี้
จริงจัง
5 4 3 2
ให้วันเดอร์เกิร์ลตายไปเลยให้วันเดอร์เกิร์ลตายไปเลยให้กันวันเดอร์เกิร์ล
ไฟก็มา
Nobody, nobody but you.
เออ
เออ
เอ้ย เนี่ย ติ่งนี่ว่ะ
แต่ว่าอันนี้สายป้าง
ฮะสายป้าง สายป้าง
เรามาบางบางบางดีกว่านี่เราเคยดูเพลงบ้าง
บ้างบ้างบ้าง
บ้างบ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 าง เคยทำไหมคะ ได้แต่ใช่มันต้องมาแต่ตาย
น่าจะตาย
หนึ่ง 5 6 7บ้างบางบางไปบ้าง
เรากำลังมีสาวสายบ้าง ที่มาอีกอย่าง
โคตรผีบ้าเลยอ่ะอุ้ย
ไปซ้อมไปซ้อม
ไปแล้วค่ะแล้วคือไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับครูบิ๊กเลยเมื่อกี้
จะไปบอกเขาว่าออกมาเข้าห้องน้ำนะ
ทีละกรุ๊ปทีละกรุ๊ปทีละกรุ๊ป ทีละกรุ๊ปลูก
แต่ว่าอันนี้คือ
ลูกอันนี้ออกก่อนลูก
แต่สบายเรื่อย
ถอยถอยไปอีกถอยไปอีก เออ
ๆอ่ะพร้อมแล้วบอกค่ะ
อ่า
ระวังไฟเปล่าเอ็นไป
เออ
สบายตกโอ้ยโทษนะครับ
โอ้ยไม่ได้เลยค่ะคุณลิงอ่ะ
เออ
นะ
หน้าไม่ต้องมองกล้องนะคะ
หนึ่งสองสาม เออใครจะคิดว่ามาริยาเป็นคนอย่างนี้
แต่คิว
ตลกมากแน่
โอ้ยแต่ว่าผ้าเรา
น่าเวอร์เห็นปะ
เอ้ย กล้องมันเห็นผีเลย
สวยปะไหนดูหน่อย สวย
มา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 
หน้าเงือบไปเออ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 
มาเร็ว อันนี้ก่อน
แต่สีขาวสวย
ดำก่อนดำก่อน
สีขาวแบบยิ่งใหญ่อะ
เอาดำจุดๆแล้ว
อันนี้ทำไง
พี่ทำได้อยู่ค่ะ ไม่ก็แบบ อันนี้มัน